อุ้ยอุ้ยมีหมอนวดผู้ชายด้วย
สาวน้อย เธอนอนหล่นจากหมอนทำไมเธอไม่ลุกขึ้นเองอ้าวอีกแล้ว
ใครมานอนดิ้นดุกดิกดุกดิกดุกดิกเออหักเลย
อีกแล้ว เออนั่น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 นอนเล่นอยู่ สบายสบาย
ใครมานอนดิ้นดุกดิก
แล้วทำไมไม่รู้จักขึ้นมาเอามานอนตัวเองเอาหัวขึ้นมานอนหมอนตัวเองแล้วเธอเออจะอ้อนให้ใครอุ้มเธอขึ้นมา
อืม
อืม
ลุกขึ้นมาลูกหนึ่ง นมออกแล้วลูกหนึ่งอันหนึ่งสองอ่ะสอง เดี๋ยวแม่เจ็บ
วันนี้ใส่ชุดสวยด้วย
น้องเจ็บนะแม่ดึงแขนออกก่อน
อืม
เอาไม่ดึงไม่ดึงโอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้โหเบะเบะ
นี่นี่โดนอันนี้ของอาเจ้าออกนี่ไง โอ้ยเนี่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 ย
ดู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 ดึง
โอ้ยแม่ขอโทษแม่ขอโทษ แม่ขอโทษแม่อยากดึงให้น้องออกไงลูก
หมอก็ติดเอาไว้
เขานอนเล่นดีๆแม่ก็มาแกล้งมาแหย่ให้ร้อง
โอ้เอาแม่ได้ดึงอันหนึ่งอ่ะอันหนึ่ง หนึ่งอ่ะน้องมีแรงไหมลูกอันหนึ่ง ไม่เอา
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
แม่ขอโทษแม่ขอโทษ
โอ้ย
เสียใจแล้ว
ขอโทษ
โอ้ยเบะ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 
เสียใจแล้ว
แม่ขอโทษ
เบะเบะเบะ
แม่ขอโทษนะอ้าวทำไมเบะเมื่อกี้หายไปแล้วอะ
ไงเอาไง
เบะเมื่อกี้หายไปแล้วลูกทูจ้าทูจ้าทุกคนก่อน
เอาไงเอาไง
ทูจ้าก่อน
เอาไง
อาหลุงตุงมิ่งอาหลุงตุงมิ่งอาซุงอาซิงอาหลุงคุงดิ้งหลุงตุงมิ่งอาหลุงตุงมิ่งอาซุงอาซิงอาลุงดุงดิ้ง
พักผ่อน
คืออะไรลูก โอ้ยุ่งกับเรื่องฉีดไม่ได้เลยนะ
เออ
ที่ว่าไอ้นี่ไงที่เขาแหย่สายที่ว่าไอ้นี่ตาไง
อ๋อ
แหย่
อ๋อถ้าเขาแหยงไปจะมีรอยอย่างนี้ใช่ไหม อืม
ทูจ้ารักแม่ไหมรักแม่ไหม รักแม่ก่อนรักแม่ก็ให้ตบมือดิ
จ้าไอ้ตบมือแบบแผล
ตา ตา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 
น้องนี่ มันเนี่ย
จ้ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้า อาจ้ามาจ้าทิงจ้าอ่ะตบมือด้วยค่ะจ้ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้าอ่ะช่วยร้องแล้วช่วยตบมือด้วยค่ะอาจ้ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้า จ้ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้าเอางั้นไม่ร้องแล้วนะถ้าไม่ช่วยตบมืออ่ะ ไม่ร้องแล้วนะคะ เอาไงจะช่วยตบมือไหมคะเอาช่วยตบมือหน่อยค่ะเร็วจ้าจ้าจ้าอะ
ตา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 
จ้าจ้า จ้า
ตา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 โอ้ยเมื่อกี้เบะบดกลัวดึงถึงตา ตาและตาอาชาบาตาบาอาตาเลเตเลเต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 อ้าวภาษาอะไรลูก ถ่ายไม่ถูก
ท่า ท่าเหมือน หมดอะไรแต่อยาก เดี๋ยวนะถ้าเขาหลับลืมตาเขาไม่ไม่ไม่งอแงนะ นอนเล่นอยู่คนเดียวก็นอนเล่นได้
ตา ตาติงตามาตาติงตามาตาติง
แต่ไม่อันตรายหรอกนอน อยู่กับที่เพราะเขาก็ไม่ได้ซนนะไม่ได้ปีนป่ายอะไรใช่ป่ะ
โซนใช่ใช่แค่แค่กิ้งได้อย่างเดียว
อืม
ทูจ้ารักแม่ไหมรักแม่ไหม
ที่แล้วก็อยู่ที่เดิม หน้าทิ่มแล้วก็อยู่ที่เดิมไม่ใช่ว่า
รักแม่ไหมอาจจะมา
น้อง
ทีเดียว
เออไม่ใช่ว่า
น้องวิ่งเก่งใช่ไหมคะ
ดูเดี๋ยวน้องดัน
เออ
น้องวิ่งเก่ง
ดูน้องดันมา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 แม่หอมหน่อย
อืม
ซนมากเลยอ่ะหนี
แม่หอม
ปีน
ชอบหนี
ปีนปีนขึ้นเตียง
ปีนเออใช่
อ๋อปีนขึ้นฝั่งหนึ่งลงอีกฝั่งหนึ่ง
แม่หอมมาแม่หอมมา
ใช่
โอ้โหส้นขนาดนั้นเลยเหรอ นะ ลงขนาดนั้นเลยเหรอ
แม่จ๋าหอมนะแม่จ๋าหอมแม่จ๋าหอมนะ โอ้คิดถึงคิดถึง แม่จ๋าหอมแม่จ๋าแม่จ๋าหอม แม่จ๋าหอมหอมแม่จ๋าหอม
นะดูดูดูเหมือนคนมองมองรู้ไปเลยนะ
แม่จ๋าหอมหอม
มองเห็นไปเลยนะ
ทำตาเล็กตาน้อยตาเล็กตาน้อย แม่จ๋าหอมหน่อยลูก หยิกย้อยหยิกย้อย แม่จ๋าหอมนะไอ้ตุ้ย ไอ้ตุ้ย
คนอะไรมีหลายชื่อแท้อ้วงต้วง
องตวงหยิกย้อย
หยิกหยอยหยิกหยอยนี่ของของเฮียนัท
เห็นนะ
เฮียนัทเขาเรียกหยิกหยอย
ไอ้ตุ้ย ไอ้ตุ้ยมุยตุ้ยมุยตุ้ยมุยของพี่ปิม
อืม มีมีมีชื่ออะไรบ้างนะคำถามโกตองเนี่ย
ตุ้ยมุยอ้วงตวง
โกตอง โกตองมานี่หน่อยเร็ว
กลุงกุ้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 ง ก็หลงกุ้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 ง อะซื้อกระหลงปุงอะ
โกตองมานี่หน่อย
จ๋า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 
จ้า จ้าจ้าจ้า
เออเขาเขามีกี่ชื่อทั้งหมด
จ๋าจ๋า
ใคร
เนี่ยคนเนี้ย
จ๋ามาจ๊ะทิงจ้ามา
เรียกใหม่
เออ
จ๊ะทิง
มาตาทิงตา
เขา
จ้า
จะ
ถามดิ
มาจ๊ะทิงจ้า
ติจะอะ
เขามีมีกี่ชื่อ
อ้าว
จ๋ามาจ๊ะทิงจ้า
ก็ลำคาญมึงนั่นแหละ
มาจ๊ะทิง
อวงตัวง
เออเอออ้วงต้วงหนึ่งแล้วก็
จ้าอย่าร้องไห้
อวงตัวง
ลำคาญมึงนั่นแหละ
อะไรอีก
อวงตัวง
มีอ้วงต้วงแล้วก็
แกล้งอุ้มดิ
เออเลย
อะไรอีก
อ่าอ่า
บาดเลยบาดเลย
แกล้งอุ้มดิแกล้งอุ้มดิแกล้งอุ้มดิแกล้ง
จำไว้ จำไว้
สะบัดสะบัดลูกสะบัด
อ๋อ
เออ
อ่าอ่า
สะบัดสะบัดอ้วนสะบัดอาตาเก่ง
เออ เออเออ
สะบัดสะบัด
ขอดิขออุ้มดิขออุ้ม
เออ
ขออุ้มหน่อย
ขออุ้ม
ขอขอหน่อยดิ
ขออุ้มหน่อย
ขอหน่อยดิดูแล้ว
น้อง
ขออุ้มหน่อยนะ
เขาเขาจะโอไหม
ลุงตอนได้แล้วลุงตอนได้เหรอลูกไม่ได้
ดูเขาจะโอไหม
ไอ้ลุงต๋องป่ะ
ไม่ได้ค่ะตามาตาดิงตามาตาดิงตา
ไอ้ เรียกไหมเนี่ย
อาตา
อ้นโตเรียกไหม เรียกทำไม
อืม
รำคาญบอกเลย
อืม
เรียกทำไมเนี่ยเนี่ยเรียกทำไม
ไม่ขอ
รำคาญรำคาญพี่เจี๊ยบกับลุงตอนใช่ไหมลูก หิวแล้วป้าย่าหิวนมแล้วค่ะ
ดูจบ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 อีกแล้ว
ตัวเก่งมากเลยค่ะ ตบมือเก่งมากเลยค่ะ
ไปชง
ตบมือเก่งมากเลยแม่จุ๊บแม่จุ๊บแม่จุ๊บ
ไปชงกินเอง ไปชงกินเอง
แม่
อย่า
โตแล้ว
จ๋าจุ๊บ
อมมือ
ใช่ไหมโตแล้วไหมขวบหนึ่งแล้วเนี่ยใช่ไหม
อย่าอมมือห้ามอมมือ
ขัดใจเดี๋ยวก็ร้องไอ้นี่
อย่าอมมือ
ไอ้นี่เดี๋ยวร้อง
ห้ามห้ามอมมือ
เอ๊ะมึงมันความสุขของลูกกูไหม
ห้ามอมมือนะ
จะทุจ้าเออตาตา
เออห้ามอมมือห้ามอมมือนะ
ตาตาตา
ห้ามอมมือนะเออ
ตา
ห้ามอมนะอย่าอย่า
ตาตาตา
ห้ามอม
เดี๋ยวถ้าอมนะ
น้องแม่อยู่นี่ลูก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอมนะโกดึงออกนะดูเขาจะทำไง
อาจารย์ตุ้งเตียงตุ้งติง
ว่า
อาลุงตุ้งลิงตุ้งลิง
ห้ามอมมือนะ นะ
นอนงอนโอ้
ห้ามอมมือนะห้ามอมมือเด็ดขาดเลย
ยจะไปจะไปจะไปโอ้ยโอ้ยต้องงอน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  อาจจะไม่แต่มือเก่งๆอ่ะทูจ้ามือตรงสวยๆกันลูกทูจ้าแม่แม่ง้อทูจ้าแม่เงาะทูจ้าแม่ป๊อปทูจ้าพ่อการแม่หมิว
<laughs>
เลย
ทูจ้าใครอีกคะ
ใส่เสื้อมาสองวันแล้วนะเมื่อวานก็ชุดหนึ่ง
ทูจ้าทุกคน ของแม่เงาะของแม่ใช
ห้ามอม
่
อ่าแล้ววันนี้ก็อีกชุดหนึ่งเป็นสองชุดแล้ว
นิ้วห้ามอมห้ามอม ห้ามอม ห้ามอมนิ้ว ห้ามอม
ไอ้นี่ความสุขลูกกูเตะแม่งเลยนี่
ใส่อ่า
ห้าม
ใส่ของแม่
นี่
อมห้ามอมนิ้ว
เงาะใส่ของแม่เงาะต้องสอง
แต่บอลหนูอย่าไปว่าเขาอย่าไปฟังนะมันไม่เดี๋ยวแม่จัดการ
<laughs> ฟ้องฟ้องฟ้อง ฟ้องฟ้อง
เออ
เตะมัน
สะบัด
เออเออ
เลยนี่แต่ว่าเตะมันซะเลยนี่แต่ว่าเตะมันซะเลยอะนะอืม
อ่า ขาไหนขาไหนดีขาไหนดี
เตะมันซะเลย
หรือจะเอาสองขา หรือจะเอาทีละขา
อะเดินไหมคะอะตุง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 ตุ้งตุ้งอะตุง
ดูน่องแล้วเหมือนไก่ทอดเลยอะ
อะตุงอะตุงตุ้งตุ้งอะเดินแล้วกะอะเดิน
นะโก เออ
ฮะ
แล้วกะ
เหมือนไก่ชุบแป้งทอดมันหน้าฟัดน่ะไก่
เออ
เหมือนน่องไก่ชุบแป้งทอดอ่ะ
คุณหมอยังบอกจำมั่มเลยเนี่ยเห็นไหม อะตามุย
ห้ามอมนิ้วนะ
อืมอืม
เตะมันเลยลูก
อ่าอ่า
เตะมันเลยลูก
ห้าม
อะเตะลุงตอนเลยลูก
ห้ามอมนิ้วนะ ห้ามอมอ่ะอ่ะ
อะตา
อ่า
อ่ะอ่ะ
อ่าดึงออกลองลองลองดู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 ดึงออกฮะเขาทำไง
ห้ามอมห้ามอม ห้ามอม ห้ามอมนิ้ว
เตะมันเลยลูก
เออเออเออ
เตะมันเลยเนี่ย
ห้ามอมนิ้ว ห้ามอมนิ้ว
เตะกัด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  ดูหน้าแป้นแลนไหม
ห้ามอมนิ้วห้ามอมนิ้ว ห้ามอมนิ้วลูก
เตะมันเลยลูก
ถอนหายใจแล้วนะ
เตะมันเลย
เดี๋ยวร้องแน่
เหนื่อยใจเลย
ห้ามอมนิ้ว
เออ
ห้ามอมนิ้วสั่งให้อม
เอาจัดการกัดมันลูกกัดมันกัดมัน เตะมันเลยลูก
ห้ามอมนิ้ว
เตะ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  หัวเราะ มีเสียงด้วยแฮะ
อย่างว่าเขาไม่มีอะไรเล่นไงเขามองไม่เห็นเขาต้องเอานิ้วอะไรใส่ปากเขา
จินตนาการเขาไม่ได้บางคนบอกว่า
อืมเขาไม่มีอะไรเล่น
พัฒนาการของเขาช้าเนี่ยเพราะว่าเขาอะ
ไม่
อืมจะพูดจะตามปากเราเด็กที่ว่ามองเห็นเนี่ยเขายังฝึก
จริงๆแล้วเรา ไม่อยากให้เขาอมนิ้วนะไม่ได้ฮะไม่อยากให้เขาอมเลย
ใช่แต่เขาไม่รู้จะทำอะไรไง
แต่เราพยายามจะไม่จับมือเขาไง
เพราะเราต้องเช็ดมือเขาตลอดทั้งวันจนมือเปียกมือเปื่อยหมดแล้วทั้งแม่แม่ดูเด็กเปื่อยหมดทั้งวันอะ
เราห้ามเขาไม่ได้ไงเพราะว่าเขามองไม่เห็นแล้วเขาไม่มีอะไรเล่นน่ะ
กอคอกันแบบ อืมบางคนที่เด็กกับพัฒนาการเขาตามวัยตามปกติเนี่ย
เขาก็จะจับนู่นจับนี่เล่นเล่นนู่นเล่นนี่
ตาเขามองเห็นแต่คนนี้เขาจินตนาการไม่ออกเลยว่า
อืม
พ่อแม่สี่เหลี่ยมวงกลมอะไรเงี้ยจะเตะยังไงเนี่ยแล้วก็เตะเตะเตะเลยอะ
มาสิมาสิ มาสิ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 
เตะเตะเตะมันเลย ก็เตะไอ้ลิงตันเตะมันเลยไอ้นี่
เขาจินตนาการคือมือเราไม่อยากให้เขาอมอ่ะแต่